สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆสมาชิกอีกครั้งหนึ่งครับเกี่ยวกับวาล์วออโต้กันย้อนนะครับวาล์วออโต้กันย้อนหน้าหลัง และก็บอลวาล์วหน้าหลังครับมันมีความแตกต่างยังไงนะครับพี่ครับพอ FC นะครับ คืออยากจะรู้ไอ้แน่จริงๆว่าแบบไหนมันจะดีที่สุดครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็ผมบอกแล้วว่าถ้าท่านต้องการประหยัดครับก็บอลวาล์วหน้าหลังนะครับถ้าอยากสะดวกก็จะเป็นบอลวาล์วก็จะเป็นวาล์วออโต้กับ ตัวที่เป็นวาล์วกันย้อนนะครับและทีนี้วิธีการทำนะครับมันก็จะแตกต่างกันครับยากง่ายมันก็ขึ้นอยู่กับงานกับเฟรมด้วยนะครับพี่ครับอย่างตัวนี้นะครับ มันยากตรงเฟรมครับขึ้นเฟรมนะครับตัว M4 นะครับมันเฟรมมันขึ้นยากครับหลายอย่างตัวหลายๆชิ้นเอามาประกอบกันครับมันเลยต้องใช้เวลานานนะครับเพื่อนๆครับแล้วนะครับแล้วก็งบประมาณมันก็จะพุ่งไปเรื่อยๆนะครับไม่เหมือนกับที่ว่าใช้ท่อรังเพลิงธรรมดานะครับมีข้องอล็อกลำ ท้ายอะไรแบบไหนก็ได้ครับ นั้นมันก็จะราคาถูกมันก็ไม่ถึงพันนะครับเพื่อนๆครับแต่แบบนี้มัน 2,000 1,000 2,000นะครับมันจะแพงขึ้นตามอัปเกรด จากอุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็วิธีการทำการขึ้นรูปขึ้นเฟรมครับ มันแรงเหมือนกันครับเพื่อนๆสมาชิกครับ PVC gas แต่มันขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับการขึ้นเฟรมครับมันเฟรมมันยากมันง่ายนะครับมันอยู่ตรงนี้มันยิ่งแพงนะครับเพราะว่า มันพอทำยากขึ้นไปครับมันก็ยิ่งแพงต้องเข้าใจด้วยนะครับพี่ครับมันใช้เวลาไม่ใช่ว่าทำในวันเดียวนะครับมันใช้วันสอง 3 วัน 4 วัน 5 วันบางครั้งนะครับพี่ครับมันเลยต้อง อย่างว่าครับมันต้องอัพขึ้นไปนะครับและทีนี้ FC บอกว่านะครับ บอลวาล์ว กับ วาล์วออโต้ครับมันอยู่ที่ลักษณะการชอบของผู้สมาชิกว่าท่านจะสมาชิกจะชอบแบบบอลวาล์วหรือว่าวาล์วออโต้นะครับพี่ครับวาล์วออโต้มันจะง่ายนะครับมันจะง่ายนะครับ อันนี้คือวาล์วออโต้หลังนะครับ อันนี้วาล์วออโต้มันจะเป็น หกหุนนะครับพี่ครับ วาล์วออโต้หกหุนนะครับกระป๋องแก๊สตรงกระป๋องแก๊สนะครับแล้วก็พานท้ายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเล็งให้ตรงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นวาล์วกันย้อนนะครับวาล์วกันย้อนใส่ไปครับถ้าเป็นบอลวาล์วครับไม่ต้องประกอบไว้ยุ่งยากครับเพราะบอลวาล์วมันติดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นบอลวาล์วครับ ไม่ต้องประกอบอย่างนี้ครับแต่เป็นบอลวาล์วครับเราแค่ใส่อย่างเดียวเลยครับแล้วก็มันลดต้นทุนด้วยครับบอลวาล์วก็ตัว30-40 บาทนะครับแต่เป็นแบบนี้ครับมันราคาหลักร้อยครับมันเลยแพงขึ้นมันก็ต้องเสียเวลาไปหลายอย่างครับ ก็ใส่ลำล็อกลำปกตินะครับ นะครับ FC นะครับบอกว่านะครับวิธีการฉีดแก๊สทำไมไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นแก๊สท้ายครับให้ตั้งลักษณะนี้ทุกครั้งครับ ถ้าเป็นแก๊สท้ายครับกดนะครับ กดแช่ไว้ครับกดแช่ไว้แล้วก็ฉีดแก๊ส3ครั้ง1 2 3แล้วก็ปล่อยพร้อมกันนะครับทั้งบนทั้งล่างครับในลักษณะอย่างนี้นะครับ กดแช่ไว้เลยครับกดแช่ไว้นะครับแล้วก็ฉีดแก๊ส3ครั้งนะครับแล้วก็ปล่อยพร้อมกันนะครับวากันย้อนครับ ปลาท่านไม่กดแช่ไว้ครับ แก๊สมันจะฉีดไม่เข้านะครับแล้วก็ เพราะว่าไอเสียมันจะไม่ระบายออกทางวาล์วกันย้อนนะครับถ้าเป็นบอลวาล์วเหมือนกันครับบอลวาล์ว เปิดบอลวาล์วก่อนนะครับก็ฉีดนะครับพอฉีดเสร็จปุ๊บครับบอลวาล์วท่านต้องมาปิดบอลวาล์วบนก่อนนะครับถ้าเป็นบอลวาล์วครับปิดบอลวาล์วบนก่อนแล้วก็ปิดบอลวาล์วล่างครับถ้าเกิดเราปิดบอลวาล์วล่างก่อนมาปิดบอลวาล์วบนครับแก๊สมันจะออกไปหมดนะครับก็เป็นแก๊สท้ายครับเราต้องปิดพอฉีดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องปิด วาล์ว บนก่อนนะครับแล้วก็ต้องปิดวาล์วล่างนะครับเพื่อนๆที่เข้าใจนะครับ คือ <coughs> FC นะครับคือบางครั้งครับถามมาเนี่ยผมก็ลำบากใจที่จะตอบเหมือนกันเพราะว่า พื้นฐานในการทำนะครับแต่ละคนแต่ละท่านมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมบอกว่าครับถ้าไอดีที่สุดนะครับเราเริ่มต้นมือใหม่ครับเราเอาจากบอลวาล์วก่อนบอลวาล์วหน้าหลังครับดีที่สุดแล้วทีนี้ครับ ทำไมบอลวาล์วหน้าหลังมันดีที่สุดเพราะว่าแก๊สที่เราใช้ครับมันจะไม่สิ้นเปลืองแต่ถ้าเป็นบอลวาล์วถ้าเป็นวาล์วออโต้อย่างนี้ครับบอลวาล์ววาล์วกันย้อนอย่างนี้ครับมันจะเปลืองแก๊สเพราะแก๊สที่มันเข้าไปมันจะ flow ไม่เหมือนกับ มันไอ้ตัวนี้มันบานออกข้างนะครับก่อนจะขึ้นแต่วิ่งไปข้างหน้าครับแต่ถ้าเป็นบอลวาล์วครับมันฉีดตรงไปเลยครับมันเลยออกไปเลยครับมันจะจ่ายมันจะฉีดแก๊สได้น้อยกว่านะครับมันประหยัดแก๊สกว่านะครับแต่ตัวนี้มัน สะดวกก็จริงครับแต่ว่า อัตราการสิ้นเปลืองแก๊สครับมันจะนิดนึงครับมันจะเปลืองกว่าตัวบอลวาล์วนะครับบางทีครับก็ พยายามนะครับผมจะตอบคำถามให้กับเพื่อนๆที่หลายๆครั้งเพราะหลายคนหลายท่านนะครับถามมาเยอะมากครับบางทีก็ถามแล้วถามอีกครับผมเคยทำคลิปไปหลายๆครั้งแล้วนะครับแต่ก็พยายามจะตอบนะครับแต่คลิปนี้ก็มาอธิบายเข้าใจครับว่า บอลวาล์วกับวาล์วออโต้มันแตกต่างตรงไหนบ้างนะครับก็ราคานะครับบอลวาล์วมันยังสะดวกง่ายกว่านะครับแต่ถ้าเป็นวาล์วออโต้ครับมันปิ้งแปลงไปเรื่อยนะครับขั้นตอนการทำมันก็เยอะเกินไปนะครับแล้วอย่างหนึ่งจาก ฉีดแก๊สท้ายแล้วครับต่อไปแก๊สหน้าแก๊สมาอยู่ข้างหน้านะครับแก๊สมาอยู่ข้างหน้าเราจะฉีดอย่างนี้ไม่ได้อีกครับถ้าแก๊สเราอยู่ข้างหน้าเราต้องคว่ำในลักษณะนี้ครับแล้วก็ฉีดแก๊สเข้าไปครับ นะครับไม่ว่าบอลวาล์วหรือออโต้ครับถ้าแก๊สหน้าถ้าเป็นแก๊สหน้าก็ ให้ฟั่มลงลักษณะนี้แล้วก็ฉีดแก๊สนะครับ ถ้าเรา ฉีดแก๊สในลักษณะนี้ครับแก๊สมันพุ่งออกไปมันจะเป็นน้ำครับยังไงมันก็ไม่ติดนะครับพี่ครับจำเอาไว้เลยครับแก๊สนะครับ แก๊สกระป๋องอย่างนี้นะครับที่ไม่ใช่แก๊สย่อยที่เราทำขึ้นมาครับ แก๊สนะครับมันจะฉีดได้ท่านี้นะครับคือท่า90องศากับท่า45องศาเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดนอนนะครับ มันจะพุ่งไปน้ำถ้าคว่ำ มันจะพุ่งไปน้ำมันจะไม่ติดนะครับมันได้แค่45องศาขึ้นไปจนถึง90องศาครับ มันจะติดจำไว้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่ามันนอนหรือมันคว่ำนะครับฉีดลักษณะนอนหรือลักษณะคว่ำลงครับมันเป็นน้ำฉีดให้หมดกระป๋องมันก็ไม่ติดนะครับเพราะผมทำคลิปไปหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับแก๊สนะครับฉีดให้หมดกระป๋องมันก็ไม่ติดนะครับ เข้าใจนะครับพี่ครับก็พยายามย้ำหลายๆครั้งนะครับผู้ที่คงเข้าใจครับ คลิปนี้มีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอครับเน้นย้ำครับผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงและทำผิดกฎหมายครับเพื่อสันทนาการครับไว้เฝ้านก ไว้ ไล่นกไล่กาไล่หมูไล่หมาไล่แมวที่มาทำร้ายปศุสัตว์และการเพาะปลูกของเราเท่านั้นครับอย่าเอาไปทำร้ายการเพราะ PVC gas ครับความแรงของมันครับไม่ทำให้ถึงชีวิตนะครับพี่ครับแค่บาดเจ็บนะครับเอาไปใช้ไม่ผิด ไม่ถูกวิธีครับจะโดนข้อหานะครับไอคดีอาญาครับเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียอนาคตครับอย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเอาไว้เฝ้านะครับไล่นกไล่กาไล่หมูไล่หมาไล่แมวแล้วก็หากินนะครับหาหนูหานกนะครับ ตามนี้นะครับพี่ครับก็คงจะเข้าใจคงไม่ต้องพูดซ้ำหลายๆครั้งครับเจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรสาระอะไรอีกก็มาขวากมาเดิมครับผมสวัสดีครับ